ขอพันนึง
มาดูพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับ
อ๋อเล่นตั้งแต่สองสี่
ขุนแผนเคลือบนะครับแขนอ่อนหลวงปู่ดูนะครับ
ซื้อตั้งแต่ตีสาม
หลังตัวดอนะครับ ขุนแผนเคลือบหลวงปู่ดูหลังตัวดอ สร้างป
สร้างร้อยแปดดอก
ี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ
ไม่ใช่เปิดพันสองแต่ถ้าเป็นพวกพวกพี่เอาพันเดียว
ขุนแผนเคลือบหลวงปู่ดู ปีสามหนึ่ง
เราเปิดพันสองพี่ก็เห็นอยู่
เป็นพิมพ์แขนอ่อนนะ หลังตัวดอนะครับ
อืม พันเลยหนึ่งพันสร้างร้อยแปดดอก
ดูการปาดนะครับ เขาปาดนะ น่าจะกด ตัวดอแล้วก็ปาดออกนะครับ ก็เลยทำให้ตื้นนะ
สร้างร้อยแปดดอก
จะตื้นกว่า ราคาก็จะ เบากว่าที่เป็นดอเด็กชัดๆนะครับ ด้านหน้าพิมพ์เดียวกันหมดนะ มันจะมีพิมพ์
พูดพูดดีๆหน่อยใจไม่ค่อยดีเลย
มีสองพิมพ์นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์แขนอ่อน
เอ
แล้วก็มีอกใหญ่นะครับ
อ เสียของหมด พวกนี้เจ้าชู้เสียของหมด
ถ้าแขนอ่อนนะครับ กดลึกๆเนี่ย
ซื้อมาแปดร้อยนะ
พระเนี่ยจะประมาณ
มันเล่นกันพันกว่า
สี่พันห้านะ สี่พันห้า ขึ้นไปนะครับ ถึง หกพัน นะ อยู่ที่มือนะครับ อันนี้ก็
เล่นกันพันกว่า
เป็นปาดนะ เขาเรียกว่าดอตื้นนะครับ กดแล้วก็ปาดนะ แล้วตื้น นะ
คนกันเองก็ต้องให้ผม
ดอเด็กเนี่ยเราเป็นตัวเดียวกันหมดนะครับ
คนกันเองก็ต้องให้ราคาผม
ก็ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมก็ขอสัก
เออ
สามพัน แล้วกันนะ สามพัน บาทนะ ขุนแผนห้าเหลี่ยม แขนอ่อนหลวงปู่ดูนะครับ สามพัน บาท
กันเองสิยิ่งต้องซื้อกูแพง ไม่ใช่คนกันเองจะมาซื้อ
เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ หลวงพ่อวัดดอนตัน จังหวัดน่านปีหนึ่งแปดนะครับ หลังคุดนะ หลวงพ่อวัดดอนตันปีหนึ่งแปด
ไม่ใช่พวกแกกินเหล้าด้วยกันจะเอาพวกลูกปืนพี่
หลังคุด
ก็ปิดแล้ว
พระสวยนะ ผิวมันปูนะครับ เอาหกร้อยนะ หกร้อยบาท พร้อมห่วง ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ โซนเนื้อแร่นะครับ โซนเนื้อออกเนื้อแร่ เนื้อ เนื้อแดง เข้มนะครับ ออกดำนะครับ เนื้อแร่ พระสวยจมูกโด่งๆเลยนะครับ ก็เอาสัก เจ็ดร้อยนะ เอาเจ็ดร้อยบาท พระสวยคมชัดนะครับ หน้าตาพระศกติดหมดนะ เจ็ดร้อยบาทนะครับ เนื้อแร่ พัดจีนนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ พัดจีน หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ตอกโค้ดจีนนะครับ ขอบต้องบางนะฮะ จีนหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี สวยเดิมนะครับ เอาพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทสวยๆผิวเดิมๆนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท หายากแล้วนะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียน รูปหล่อปั๊มนะครับนี่ หลวงพ่อโตนะครับปีศูนย์แปดนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโตปีศูนย์แปด ออกวัดละครธรรมนะครับออกวัดละครธรรม เป็นจัดว่าเป็นสาย พระเครื่องสายสมเด็จโตย้อนยุคที่หายากนะครับหายากมาก รูปหล่อปั๊มสมเด็จโตวัดละครธรรม หายากมากๆนะครับ พิธีปลุกเสกนะครับ อาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกรุ่นนี้นะครับก็จะมีนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะ เจ้าคุณนอนะครับแล้วก็มีเกจิอีกหลายรูปนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มสมเด็จโตนะครับ เนื้อทองผสมนะครับเป็นพระที่หายากมีประสบการณ์เล่าขานสืบต่อกันมาตลอดนะฮะ ของดีนะครับ ที่หาที่หาที่หายจากวงการนะเนื่องจากจำนวนการสร้างไม่เยอะนะเป็นพระ ที่สร้าง ไว้ปีลึกนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้านะครับและพระสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถนะครับทรงเสด็จเป็นพระราชดำเนินนะครับประเททองหล่อนะและได้นำพระเข้าร่วมปลุกเสกพร้อมกับพระเครื่องพิมพ์อื่นๆ ที่ทางวัดจัดสร้างในปีศูนย์แปดอีกหลายวาระนะครับ ของดีหายากมาก สายสมเด็จโตเลยต้องต้องรู้จักนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโตปีศูนย์แปด อุดกิ่งดังกังวานนะครับ ก็เดี๋ยวนึกทุนก่อน เอาสักพันสามแล้วกันนะครับเอาสักสามร้อยบวกบางๆ พันสามร้อยบาท รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะครับสวยแชมป์เลยนะครับจะให้ได้ดูนะความสวยนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแพรรุ่นแรก นะโหดูนี่จมูกนะครับ จมูกโด่งนะน้อยองค์นะที่ปั๊มออกมาที่จะจมูกโด่งๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่บล็อกกันเลยนะจมูก รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะสวย เดิมๆนะครับ เป็นชุบนิกเกิลก่อนทำกระไหลทองนะฮะ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแพรนะครับเอา สองพันสามร้อย นะครับสวยมากนะครับ สองพันสามร้อย บาท สวยๆแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีมาหมุนเวียนให้ดูกันเท่าไหร่นะ เหรียญ แจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะครับพิมพ์บาจุดนะครับบล็อกบาจุด แจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงบาจุดนะครับนี่ตรงบ่ามีจุดนะตรงนี้นะตรงบ่าบริเวณนี้ มีจุด อันปาก้าชุบนิกเกิลนะครับองค์นี้สภาพสวยจมูกโด่งมากนะครับโด่งสุดบล็อกเลยนะครับ จมูกโด่ง บาจุดนะครับหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัว สวยๆหน้าหลังนี่พระไม่ได้ใช้เลยนะครับเอาสัก พัน ถือเท่าไหร่นะเอาพันเจ็ดเอาพันเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์บาง รูปหล่อหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะโลหะ หลวงพ่อเกษมเนื้อนวะโลหะก้นตอกโคตรนะนะครับ เนื้อนวะออกเขียว อันนี้ยังไม่มั่นใจปีนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะ คล้ายๆรุ่นแรกนะครับแต่รุ่นแรกจะเป็นก้นกึ่งโคตรนะนะใหญ่กว่านี้นะครับ หลวงพ่อเกษมออกหลายรุ่นนะฮะ เอาพันหนึ่งนะครับ รับประกันพระแท้นะหาปีให้ด้วยนะครับหนึ่งพันบาท งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่าน งูเล็กหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน งูเล็กหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านกระไหลทองนะครับหายาก ชุบนิกเกิลก่อนกระไหลนะครับกระไหลทอง งูเล็กงูเล็กกระไหลทองก็เอาพันสองพอนะครับพันสองพระไม่ใช้นะแต่เก็บไม่ดีนะมีร่องรอยการซีดบ้างเป็นบางจุดนะครับ เอาพันสองร้อยบาท หลวงพ่อสำริดนะครับ วัดไผ่เงินนะครับ หลวงพ่อสำริดวัดไผ่เงิน อุดกิ่งนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะเป็นหลวงพ่อเป็น รูปหล่ออุดกิ่งรุ่นแรกของหลวงพ่อสำริดนะครับวัดไผ่เงินจังหวัดกรุงเทพนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะของพื้นที่นะ ประสบการณ์สูงนะครับหลวงปู่โตปลุกเสกปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หลวงพ่อสำริดปีหนึ่งเจ็ด เอา เอาหนึ่งพันบาทแล้วกันนะครับเอาหนึ่งพันบาท รูปถ่ายยันคู่นะครับหลวงพ่อกลวยมีเขี้ยวนะครับ รูปถ่ายยันคู่หลวงพ่อกลวยมีเขี้ยวนะเอาสี่ร้อยบาทนะครับยันคู่มีเขี้ยวสี่ร้อยบาทนะสวยๆหายจากวงการหายจากตลาดไปเลยนะยันคู่นะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ